ลุ้นเนี่ย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโดนเลยโดน โอ้ ลมลื่นไหล กันน้อง คนนี้มาหาเรื่องเนาะ เรื่องสัตว์ ไม่เยอะที่ ผมก็ถือคือที่ตรงนี้หรอ บ้านบ้านแล้วจ้า เฮ้ย กลับที่เกิด ที่เกิดกลับที่เกิด โอ้โอ้รู้สึกว่ามันใกล้อ๋อมา ดูบ้านใหม่ ป้าของมู มาเตียนกันเลยมั้ย
这种，这老到了什么？
不能的。
เราค่อยโผล่ที่เยอะ ที่เยอะกัน
นั่นที่บัวเลยเจ้ากับมูเนาะ บ้าละ เลยว่างครับโอ้โห อ๋อแต่ตอนเราอยู่ตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็เราก็จะ <coughs> ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ทำใหม่นะครับ <laughs> ผมรู้สึกแปลกไปเลย นะครับอันนี้คือ ตอนนั้นกลับมาเลย เยี่ยม มันกลับมาเลย
แต่เสียไป
กลับเบอร์ได้บ้างลูกกลับเบอร์บ้า เราได้ดีแล้วพอแล้วอ๋อไอ้ฟ้าที่ไอ้เนี่ย
เค้ก
เมื่อกี้ผู้บาเย่
อืม
เอาของลงนะเดี๋ยวเรามาเลือกกันพอแล้วมันเลยเจ้าเนี่ยผมเลย อีจะสูงมือเลย เออเออเออป้าเออเนี่ยมันนอนด้วยนะเอาได้คือยังไง คือคือ ป้าคืออะไรนะ
คุณลาแค่นี้
เออก็ใช่
เออคุณลาแค่หัววีฮาวะ
ป้าได้ไหม ที่โลเดี๋ยวที่โล
เพราะ
ที่มองให้เลย
โอ้ดี
น้อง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 ยัง
อืมอ๋อที่เลือดดิ โอ้ดี โอ้กู คนเดียวที่กูปลุกพอวี
แล้วโลกการที่ตัวอะไรมึง เนี่ย
ที่เส้นงานได้โดนเขาอยู่ท่าเด้อ
เขา
อืมเพราะเดี๋ยวคุณลาแทนอ๋อวี
จอเขาอยู่ข้างหลังมีเลยอยากว่ากอกกอกำเนิดอยู่เนาะ
เขาอยู่ค้าเว้ย
กูแล้วสักขาโดด
พูดฉี่แล้วดูดิ เนี่ยปู ก็ตรงเลย
เดี๋ยวคือลูกค้ามาเป็นอะไรที่คือยอดเดินเนี่ยเป็นนาทีโลพอเยอะทีมาถัดไทยโม่ใส่คุย
นี่คือรถปอเลย
กิโลปอ
ตลอดอะคือวิยนะก็นมนะก็นบ้ามาได้ไปบ้าไม่มา ก็บุเล่ไปเลย
เดี๋ยวมาเขาโตก็เลยพอมันมาเขาเมื่อคนเล่นไม่ไปแล้วเขาโตก็บ้านเล่นมันหนุ่ม แต่มันไม่เหนื่อยก็พอ คุณละแค่ดาบปืนโด้เลยเดี๋ยว
ชาเจซี มาติก็ระเบิดมาติก็ระเบิดเคซี ครับอันนี้ให้แม่นี่ก่อนเนาะ
ไปราชาเวลาดูจ้า
เห็ดเลยนะเขาเรียกว่าเห็ดเลยนะ เราเจ้าเราในโคนขอลงเลยเอาต้นไม้ลง ปานเลยแล้วเขาอะไรมนเด้
ได้เลยพอคุณมั่วมั่วเรื่องแล้วที่อะไรน่าแล้วที่สี่เด็ก
บ้าเหรอ
แต่ถ้าลูกแต่ลูกสาวแต่ถ้าว่าปีมาแล้วลูกปีมานั่นลูกแต่ก็ย้อนเลียวเว้ยก็บอกว่า ดูเก๋
อืม
นี่มั้งทำเนี่ยมันมีอยู่ของเขาเว้ยมาคนนี้ พอกูเลยพอกูเอ้ย
อะไรตลอดอะไรปืนนั่นหรอมึง อะไรปืนนั่นตอนนี้
โอ้ยแล้วไปแล้วไม่ยุ่ง
อะไรสักวันนี้
apa ya tu je hop lah dah nak kita mana
หมดเนาะ ต่อไปขนมเค้กเลย
ตอนดูหล่อตาโล
เขาขนมเค้ก กูกูกูเลยช่วยด้วยมึงเช็ดตู้เย็นด้วย น้องค่ะ
ยืน
เช็ดตู้เย็นด้วย ถ้าเตะเช็ดเดี๋ยวเราเราไปดิ
ใช่ไหม
กูหนากู
โอ้ยแล้วใช่ป่ะว่าเดี๋ยวพาเราเลยว่าเดี๋ยวพาเราเดี๋ยวพาเรา
มึงรู้ว่าวันนี้
เออ
โอ้ โทรศัพท์ใครบ้าง เดี๋ยวไปดูใบกระท่อมดีกว่าเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูใบกระท่อมนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ ดีมากๆนะครับ ฝนกำลังดีเลย ตอนนี้เราสร้างแบบมันใกล้ขึ้นบ้านนิดหนึ่ง สร้างไว้นี่มันใกล้ขึ้นแต่มันไม่มีทางเดินน่ะ มันมาย้อนหาซีละบ้าเลย มันเราหาซีละบ้าอีก อ๋ออ๋อ มาก็เลย ดู ใบกระท่อมผมมาดูดิ มาดูใบกระท่อม โอ้ ทำน้ำทิ้งเปล่าๆเนี่ย ที่นี่น้ำเยอะครับ น้ำแบบใช้แบบไม่ต้อง เสียค่าน้ำอ่ะ โอ้ โหไม่รอดว่ะ กระท่อมไม่รอดครับกระท่อมตาย <laughs> กระท่อมตาย จริงครับไม่รอดสักต้นเลยแต่ต้นนั้นรอดอยู่ แต่ต้นนี้ไม่รอดเลยตายเลย ได้กินน้ำเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตายสภาพ ต้นนั้นก็รอดอยู่เนาะ โอ้รู้สึกว่าช่วงนี้เห็นไหม พวกไอ้ พวก <coughs> โอ้โหเยอะเลย มันกำลังขึ้นฮะ ไผ่นี่กินได้แล้วเนี่ย เยอะละ <coughs> โมโม โม โม <coughs> ว้าว น่ากินเดี๋ยวเอาไปให้แม่ทำสักลูกหนึ่งวันนี้ เขาเรียกไผ่เลยนะ ไผ่ โอ้ ไผ่ ซางอะไรไม่รู้จำไผ่เลย แล้วทำ บรรยากาศดีมากเลย เราจะเอา ฮะเราจะลองมาก่อน มอไซค์มอไซค์ มอไซค์ฉัน มอไซค์คันนี้มันล้มมันนั่นน่ะ นี่หายไปเลยนี่ก็สวยดี มอไซค์สวยดีครับ เนี่ยเป็นรอยเลยเนี่ย รอยเลยล้ม เนาะ <coughs> ทุกคน คนของลงนะครับ เอ๊ะมาชิบลมั้ง มีนะ ลาด ลาดเลย มันจะปลาชิบละมั้ง อืม อันนี้เราเราไป อืม
他们说不能这样。
อืม มันมันไม่ครับ เวลาว่าเราบ้าเราเจ้าหรอบ้า ตัวนี้บ้าเราสู้หรอ
妈妈，我这叫人干嘛呀了？
嗯，
他来多了，
有机会。
啊，
你咋说了？
我来多路回来了。
哦。那不如。